คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เวลา 20:30 นเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ เอ้าตอนนี้สายของคุณต๊ะของอาถรรพ์ อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณต๊ะ
สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ
คุณต๊ะวันนี้หนึ่งเรื่องครับที่มาฝากพวกเราชาวคืนเผาผี
ครับผม
ระวัง เชือกผีดุ
ครับครับพี่นัท
เป็นยังไงฮะ
ผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับพี่นัท
ได้ครับ
ก็คือสวัสดีพี่นัททีมงานแล้วก็ผู้ไฟทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อเกือบ20 ปีแล้วที่ผ่านมานะครับ
ครับ อืม
ในตอนนั้นเนี่ยคือผมกับกลุ่มเพื่อนอ่ะก็คือเพื่อนผมแล้วก็พวกผมเนี่ยก็จะชอบเกี่ยวกับพวกของอาถรรพ์ของที่เป็น อะไรที่มันแปลกๆแล้วแบบที่จะต้องไปพิสูจน์กันอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยครับพี่
อืม
แล้วพอดีเพื่อนผมในกลุ่มคนหนึ่งอ่ะ มันดันไปอยากได้ไอ้เชือกผูกคอคนตาย
อ๋อ
คือ เพราะว่าแบบด้วยความที่มันเคยได้ยินว่าไอ้เชือกผูกคอคนตายเนี่ย มันเอามาทำเป็นเครื่องรางได้
อ๋อ
และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าใครที่มีเชือกผูกคอคนตายอยู่อ่ะ จะทำให้แบบมีโชคมีลาภเนี่ยขอโชคลาภจากเชือกได้เนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะ ในกลุ่มเราก็แบบ เขาอยากได้ใช่ไหมก็คือมีคนนึงอยากได้แหละพวกเราก็ช่วยกันตามหาเลยทีนี้ก็ไปตามแบบมูลนิธิอะนะพี่
อืม
ก็ตรงไหนที่มันมีมูลนิธิอย่างแถวพระพาชัยเงี้ยเราก็ไป
ครับ
เพื่อที่จะแบบไปขอเขาอะตอนนั้นเราก็ยังไม่โตมากอะนะก็ยังเป็น
อืม
เด็กๆรุ่นๆอยู่ ก็ไม่มีมูลนิธิไหนเขาให้เราเลย
ครับ
แล้ว ก็ไปตามวัดอะไรเงี้ยที่แบบมีคนที่เขาบอกว่าผูกคอตายอะไรเงี้ย ก็ไม่เจอ จน วันหนึ่งอะครับ เราก็ได้ทราบว่า ข้างห้องของเพื่อนอะที่เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งอะนะครับ
อืม
มีนักศึกษาเนี่ยท้อง แล้วก็ผูกคอตาย
โอ้ย
ก็ ตอนนั้นเราก็ พอได้ข่าวปุ๊บเราก็ ไปกันเลยครับเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวจะแบบไม่ทัน
ครับ
ก็ตอนไปถึงอะครับปรากฏว่าเขาก็พวกทางมูลนิธิทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เคลียร์หมดแล้ว เราก็ไปรอญาติของผู้เสียชีวิต
อ๋อ
เพื่อที่จะแบบ ขอเชือกเนี่ยเขา ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ไปอ้อนวอนเขาเลยครับก็ ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการเสียมารยาทครับแต่ด้วยแบบความเป็นเด็กเนาะเป็นวัยรุ่นที่แบบ
อืม
ไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ตื้อเขาจนแบบ
อืม
เขาอะยอมให้เรามา
ครับ
แต่ว่า ความ น่าแปลกใจก็คือเพื่อนที่เป็นเจ้าของห้องห้องนั้นที่อยู่ติดกับห้องคนตายอ่ะ เขาบอกว่า พวกเองเชื่อไหม เมื่อวานเนี้ย เขายังเจอพี่ผู้หญิงที่ผูกคอตายอ่ะ
อืม
ยืนอยู่ตรงระเบียงร้องไห้อยู่เลย แต่ตำรวจอะ
ครับ
บอกว่าพี่เขาเสียมา3 วันแล้ว
อืม
นี่เป็นความแปลกแรกในวันที่เราไปเอาเชือก
ครับ
ตอนนั้นน่ะเราไปกัน3 คนเพื่อนคนที่มันอยากได้ที่สุดอะมันก็ขอเชือกไป ซึ่งตัวของเพื่อนคนเนี้ย มันจะมีแมวที่มันรักกันอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่าไมค์นะ
อืม
ก็คือ ทุกคืนเนี่ยแมวมันกับตัวมันอ่ะก็จะนอนด้วยกันเนี่ยครับ
ครับ
พอมันได้เชือกไปคืนนั้นเนี่ย มันก็อันนี้เป็นสิ่งที่มันเล่าให้ฟัง
อา
มันก็เอาเชือกเอาไว้ข้างนอกห้องตัวมันนอนอยู่ในห้องกับแมว
ครับ
พอตกกลางคืนนะครับ คือมันก็หลับ อย่างสบายเลยคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
อืม
แล้วมันก็ได้ยินเสียงตุ๊บ แล้วมันก็ไม่ได้สนใจอะไรมันคิดว่าอาจจะของอะไรตกหรืออะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
พอ ตอนเช้าอ่ะมันก็ตื่น แล้วก็ออกไปนอกห้อง ปรากฏว่ามันไปเจอแมวของมันครับเจ้าไม้อ่ะ โดนในเชือกเส้นนั้นอ่ะพันคอแล้วก็แขวนอยู่กับโต๊ะกินข้าวอะครับ
อ้อ
ตาย
อุ๊ย
พอมันเห็นแบบนั้นนะครับคือมันตกใจเลยครับนะแล้วก็แบบ
เออ
ร้องไห้อะครับเห็นมันบอกว่ามันไม่เอาแล้วอะ
ครับ
คือมันเห็นภาพแบบเชือกเส้นที่มันไปเอามาที่เป็นเชือกผูกคอผีตายโหงอะผูกคอแมวมันตายห้อยอยู่กับโต๊ะครับ ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบแมวมันจะถูกเชือกผูกคอได้ครับแต่นี่คือแมวมันถูกผูกคอแล้วแขวนไว้กับโต๊ะเลยห้อยต่องแต่งเลยมันบอก
อืม เออ
แล้วแมวมันก็ตายวันนั้นเลยครับ
ครับ
ด้วยความที่แบบรับไม่ได้อะ มันก็เลยแบบ เอาเชือกเส้นเนี้ย ไปให้เพื่อนที่ไปด้วยกันวันนั้นอีกคนหนึ่ง ไอ้เพื่อนคนนี้มันก็เลยเห็นว่าแบบเพื่อนเสียใจอ่ะมันก็แบบ ก็เก็บไว้ให้ประมาณนี้ครับ
อ้อ
มันบอกว่าในคืนแรกอ่ะที่มันได้เชือกอ่ะจากเพื่อนคนนี้ไป
ครับ
ปรากฏว่าชั้นล่างของบ้านอ่ะ มันกลับได้ยินเสียงเหมือนคนลากโต๊ะ ทั้งๆที่แบบ ในบ้านมันอ่ะคือมันอยู่คนเดียวเพราะว่า
อืม
พ่อแม่เขาอยู่ต่างจังหวัดหมดตัวมันก็คือจะมีบ้านที่กรุงเทพแล้วมันก็อยู่คนเดียว
อืม
พอ คืนแรกผ่านไปคืนแรกก็มีเสียงคนลากโต๊ะผ่านไป พอมาคืนที่สองเอาอีกแล้วครับ มีเสียงคนเปิดแล้วก็ปิดตู้เย็น
ครับ
เปิดแล้วก็ปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยครับ คือด้วยความว่ามันกลัวว่า อาจจะเป็นโจรหรือเปล่าเพราะครัวมันจะอยู่ข้างหลังแล้วมันจะมีประตูอีกอันหนึ่งที่ออกไปนอกบ้านได้
อืม
มันก็ลงบันไดมา ปรากฏว่าตอนที่มันลงมาแล้วกำลังจะเข้าไปในครัว มันเห็นตู้เย็นมันปิดเองครับ
ครับ
ปึ๊บ นั่นคือคืนที่สองที่มันเล่าให้ฟัง
อา อา
พอมาคืนที่สาม เสียงมันเริ่มเข้าใกล้ตัวมันมากขึ้นครับ คือมีเสียงคนน่ะเดินขึ้นบันไดชั้นสอง ก็จะมีเสียงย่ำบันไดก็ดังแอดแอดเงี้ยเพราะมันเป็นบันไดไม้นะครับ
ครับ
พอมันเปิดไฟออกจากห้องแล้วก็ชะโงกไปดูก็ไม่มีอะไร แต่มันก็เริ่มเอะใจแล้วว่า ไอ้เสียงพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะคือเมื่อก่อนตอนที่มันอยู่มันไม่มีเสียงแต่พอเชือกเส้นนี้เข้ามากลับมีเสียงพวกนี้เข้ามาด้วย
อืม ครับ
จนคืนที่สี่ ด้วยความที่แบบ มันเป็นคนไม่ค่อยกลัวนะมันก็เลยแบบ ทีนี้ก็รอเลยคือไม่นอน แล้วปรากฏว่า คืนที่สี่เนี่ย หน้าห้องมันนะครับก็มีเสียงเหมือนคนเคาะประตูตึ้ง ตึ้งตึ้งเนี่ยครับ
อืม
มันก็รออยู่แล้วครับมันก็เปิดประตูออกไปเลยครับ เจอคนท้องแขวนคออยู่หน้าประตูเลยครับพี่นัท
โอ้โฮแขวนคออยู่หน้าประตู
ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็มันบอกว่าภาพมันตัดไปเลยครับ
เออ
แต่ว่า คือด้วยความที่แบบ ไม่กลัว ขนาดไม่กลัวนะครับยังเป็นขนาดนั้นเลยครับ
ครับ
อีกวันนึงอ่ะมันก็เลยอยากพิสูจน์ว่ามัน สิ่งที่มันเห็นอ่ะจริงไหมหรือว่ามันคิดไปเอง มันก็ชวนผม กับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
ไปนอนบ้านมัน ตอนนั้นเราสามคนนะครับก็นอนรวมกันอยู่ในห้องมันนะครับ ส่วนไอ้เชือกก็ยังวางไว้ข้างนอกเหมือนเดิมวางบนหลังตู้ข้างนอกเหมือนเดิม ปรากฏว่าผมกับเพื่อนผมเนี่ยง่วงแล้วก็แบบเผลอหลับไปครับ พอ ตกกลางคืนนะครับ
อ้อ
ผมกับเพื่อนนี่คือแบบ ก็เหมือนลุกขึ้นมาห้องน้ำอะครับแล้วก็กลับไปในห้อง พอกำลังจะนอนครับ มัน ได้ยินเสียง ตึ้ง คือด้วยความที่แบบตกใจก็ลุกขึ้นมาปรากฏว่าเพื่อนคนที่เป็นเจ้าของบ้านอ่ะมันไม่อยู่ในห้องแล้ว ไอ้เราก็ ตกใจนึกว่ามันล้มหรืออะไรเปล่าเราก็รีบเดินออกไป ปรากฏว่าพอลงไปถึงชั้นล่างครับ
ครับ
เห็นมันกำลังเอาเชือกเส้นนั้นอ่ะแขวนคอตัวเองอยู่ กับไอ้เหมือน
บ้า เออ
ครับแขวนคอตัวเองอยู่เลยครับคือเหมือนหายใจไม่กำลังหายใจไม่ออกดิ้นเลยครับ แล้วแบบเราก็ช่วยกันเอามาลงมากันตอนนั้นคือตกใจคือแบบทำอะไรไม่ถูกครับ
ครับ
ก็เอาลงมาข้างล่างกันแล้วก็มานั่งคุย พอมันได้สติขึ้นมาเราก็ถามมันว่าเฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆไปผูกคอตายวะทำไมไปผูกคอตายอย่างนั้น มันบอกว่าเปล่ามันอะไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงอะ มันเห็นเพื่อนอีกคนหนึ่งครับกำลังปีนขึ้นไปผูกคออยู่มันก็เลยปีนเก้าอี้อะขึ้นไปจะช่วยเพื่อน แต่ปรากฏว่าเก้าอี้มันล้มอะครับแล้วทีนี้คอมันก็เลยเข้าอยู่ในเชือก
อ้าว
มันก็บอกว่าถ้าคืนนั้นอะพวกเองไม่ตื่นขึ้นมา ตาย
อ้าวแล้วเพื่อนที่เขาไปช่วยอะ
ตายแน่ๆครับเพราะ ไม่มีครับ
โอ้โฮ
ก็คืออยู่กับผมไปเข้าห้องน้ำกับผมอะครับพี่
ครับ อืมๆ
นั่นแหละครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ก็คือแบบ ก็ตกใจกันตอนนั้นก็แบบ
ครับ
ไอ้คิดว่าจะแบบ ไม่กล้าเก็บแล้วอะไรเงี้ยครับ ไอ้เพื่อนคนที่ไปกับผมวันนั้นอ่ะเขาก็เลยแบบ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเองเอาเชือกเส้นนี้มาให้ข้าละกันข้าเก็บไว้เองประมาณนี้ครับ จน วันหนึ่งอ่ะ คือเพื่อนอีกคนนึงเขาก็เก็บไว้แล้วคือเพื่อนคนที่แขวนคอตัวเองตายนั่นเขาก็ให้เชือกมาแล้วก็ไม่มีอยู่ที่เขาแล้ว
ครับ ครับ
เขาก็เก็บอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยมาเรื่อยๆแล้วก็แบบไปไหนมาไหนก็ยังคุยถึงเชือกเส้นนี้อยู่ว่ายังอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เล่าให้ฟังว่าพอดีป้าของมันน่ะ ไปรู้ว่าตัวมันน่ะได้เชือกผูกคอคนตายมา
อืม
แล้วป้าเขาเป็นคนแบบ ชอบที่จะแบบ เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะครับทุกทุก15 วันก็จะมีเรื่องของตัวเลขอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้ว่าเชือกผูกคอคนตายมันเอาไปทำเลขได้
ครับ
เขาก็ขอยืมเชือก อันเนี้ยจากเพื่อนผมไป มันบอกว่าปรากฏว่าคืนนั้นอ่ะ เป็นวันคืนวันที่15 ป้ามัน
อืม
หายไปเลยครับทั้งคืน
ครับ
จนตี 4ครับ ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล ว่าให้มาที่โรงพยาบาลด่วนเลย
อา
ตัวมันกับแม่มันอ่ะก็รีบไปที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย ทางพยาบาลก็เล่าให้ฟังว่าป้ามันอ่ะ เอาเชือกเส้นเนี้ยผูกคอตัวเองครับ แต่ยังโชคดีที่ไม่ตายเพราะว่ามียามอ่ะ
โอ้ย อ้อ
คือเขาจะต้องตรวจขับตรวจหมู่บ้านเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็แบบเจอพอดีตอนที่กำลังขึ้นไปผูกเลยเขาก็เลยช่วยลงมาทัน ครับ
อืม
ก็ พอตอนเช้าอ่ะมันก็โทรมาหาผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเชือกกันผมก็ตกใจว่าไปเอาเชือกอะไรวะไหนว่าเชือก อยู่ที่นั่น อยู่ที่มันแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหน
ครับ
มันบอกพอดีป้ามันอ่ะเอาเชือกไปผูกคอตายที่ต้นไม้เดี๋ยวจะต้องปีนขึ้นไปเอาออก มาเก็บ ก็ไปปีนกันเอาออกมาเก็บ เพื่อที่จะแบบ ไม่ให้มันไปไหนนะผมก็เลยบอกว่าที่ถ้างั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเชือกเส้นนี้เองก็ไว้ใต้ฐานพระไปเลยกันจะได้ไม่มีปัญหาอะไร
เออ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมามันก็เก็บมาโดยตลอดผ่านมา20 ปีได้ครับ จนมาถึง เมื่อสัปดาห์ก่อน
สัปดาห์ก่อนเองอืม
ผมอะ <laughs> ครับได้รับการติดต่อจากรายการหนึ่ง ให้ไปทำเรื่องของอาถรรพ์อะที่สามารถ ให้เลขให้โชคลาภได้ ผมก็นึกถึงไอ้เชือกเส้นนี้ขึ้นมา ก็เลยโทรไปถามมันว่าเฮ้ย เชือกยังอยู่ไหม ถ้าอยู่อ่ะ เดี๋ยวไปเอา เพราะว่าจะต้องเอาเชือกเส้นเนี้ยไปทำรายการไปถ่ายรายการ
อ้อ อ้อ
ผม แล้วผมก็เดินทางไปหามันไปเอาเชือกเส้นเนี้ยมา ผมส่งรูปให้ดูนะครับเพราะว่าผมถ่ายรูปเชือกไว้แล้ว
เดี๋ยวนะรูปนี้คือรูปเชือกที่อยู่ในเรื่องเล่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก็ ใช่ครับเชือกจริงๆเลยครับยังมีรอยเลือดรอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่เชือก
โอ้โฮ เออๆๆอะเดี๋ยวนะ
ครับนั่นแหละครับ
ผมสามารถเอาขึ้นได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับพี่นัทได้ครับ
อาโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมชมไปพร้อมกันเลยครับ โอ้ย
ก็ พอ หลังจากที่ไปเอาเชือกครับ กลับมา ก็บ้านเพื่อนผมอ่ะมันจะอยู่ทางแถบ ชานกรุงเทพหน่อย แต่ว่าของผมจะอยู่อัมพวา
ครับ
ก็ขับรถไปครับมันขากลับมา ปรากฏว่า ในรถผมอะครับ กลับได้กลิ่นแบบ กลิ่นศพอะ
โอ้โฮ
เน่าๆอะครับ
โอ้
สาบๆอะครับ คุ้งเต็มรถเลย ผมไปคนเดียวเลยนะครับตอนนั้นนะ ก็ กลับมาปุ๊บมันจะผ่านถนนเพชรเกษมอะ เพื่อที่ตัดเข้าบ้านแพ้วอะ
ครับ
ปรากฏว่า อยู่ดีๆอะครับ รถ คันที่วิ่งสวนเราอะถนนบ้านแพ้วมันจะเป็นถนนที่แบบ ตอนมืดๆอะมันจะมีแบบ รถบรรทุกวิ่งเยอะใช่ไหมครับมันเป็นเลนสวน
อ๋อ
คือรถที่วิ่งสวนเราอะกระพริบไฟสูงใส่ครับรถที่วิ่งตามหลังก็กระพริบไฟสูงใส่
ครับ
ตลอดทางบ้านแพ้วเลยเพราะบ้านแพ้วเส้นนั้นนะครับถ้ายังไม่ถึงโรงพยาบาลมันจะมืดตลอดทางมีนั้นคือรถทุกคันที่วิ่งมาคือแบบกระพริบไฟใส่รถผมหมดเลย
ครับ
จน เกือบไปออกปากทางบ้านแพ้วครับ ก็มีรถคันหนึ่งอ่ะ เขาก็บีบแตรเพราะตอนนั้นมันต้องชะลอเพื่อที่จะเลี้ยวกลับรถออก
อืม
กลับทางอัมพวาเนี่ย เขาก็ชะลอรถ แล้วเขาก็บีบแตรใส่รถผม ผมก็นึกว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็จอดรถ ปรากฏว่าไอ้คนขับรถที่ขับตามผมมาครับ ไม่รู้เขาฟังอยู่หรือเปล่านะถ้าเขาฟังอยู่เขาต้องจำได้ เขาเดินลงมาเขาบอกผมว่า พี่ผมเห็น ผู้หญิงอ่ะนั่งอยู่บนหลังคารถพี่
ครับ
นั่นแหละครับ ก็
โอ้ย
ผมก็ไม่ได้ก็ขับรถกลับอัมพวา ก็ขอบคุณเขาครับเพราะว่าเขาบอกเขาจอดเสร็จมันก็หายไปแล้วไม่มีแล้วผมก็ขับรถกลับอัมพวา
อ้อ
ก็เชือกเส้นเนี้ย มาเก็บไว้เหมือนเดิมเพื่อที่จะแบบรอ สัปดาห์หน้าเพื่อไปถ่ายรายการนี้ครับ
ครับ
ครับประมาณนี้ครับเรื่องของเชือกผูกคอเส้นนี้
อื้อฮือ เดี๋ยวนะตอนเนี้ยเชือกเนี่ยขึ้นอยู่หน้าจออยู่ คุณต๊ะ
ครับ
แล้ว โอเคเชือกเนี่ยเป็นเชือกเส้นสีเหลือง
ครับ
ยาวเหมือนกันนะ
มันเหมือนมันถูกตัดไปน่าจะส่วนหนึ่งครับพี่นะเพราะมันมีรอยตัดแต่ว่าแบบ
อื ม
ประมาณนั้นเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดอะไอ้เชือกเส้นนี้มันจะแขวนกับไอ้นี่ครับพี่ตอนที่แบบไปเอาอะนะ เห็นเขาว่าผู้หญิงคนนั้นอะพี่ผู้หญิงคนนั้นอะเขาแขวนคอกับไอ้ตัวเหล็กดัดอะ เหล็กดัดหน้าต่างอะครับ
ครับ
แล้วก็ทิ้งตัวลงมา เหมือนนั่งลงมา
อ๋อ อืม เอาจริงตอนนี้
นั่นแหละครับ
ขนหลังลุกหมดแล้วเนี่ยนะฮะโอเค เชือกคือเชือกที่ เคยผ่านการ ผูกคอ มาแล้วนะฮะ แล้วก็ที่ผ้าที่เอามาห่อไว้นั่นคือผ้าดิบ
ครับ
แล้วก็มีคราบ
อ๋ออันนั้น <chuckles> อันนั้นผ้าห่อศพครับพี่ทัน
โอ้ ผ้าห่อศพใครอ่ะ
เออผมก็ <chuckles> ไม่รู้เจ้าของเหมือนกันครับพี่แต่ว่าคือแบบเราก็เก็บมาอย่างเงี้ยครับ <chuckles>
โอ้โห โอ้ เดี๋ยวนะ พี่ลิสาบอกเอารูปลงเถอะพี่นัทหลอนเอาเดี๋ยวทีมงานเอารูปลงให้ก่อน โอ้โห เป็นเชือกของจริงที่ถูกใช้จริงด้วย แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านของคุณตะ
ใช่ใช่ครับพี่นัท <chuckles> เราก็เก็บ เพราะเดี๋ยวเราอาทิตย์หน้าเราต้องไปถ่ายรายการนี่ครับเราก็เลยต้องเอามาใช้อะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเอาไปคืนเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
โอ้ แล้วตั้งแต่ออกมามีอะไรแปลกๆไหมที่บ้านนะครับหรือว่าที่บ้านก็แปลกอยู่แล้ว
ก็ ที่ <laughs> ที่บ้านนั่นก็น่าจะแปลกอยู่แล้วครับพี่ก็เลยแบบ
โอ้ย
ยังไม่เจออะไรครับก็ เจอแค่ครั้งนั้นนะครั้งตอนที่เอามาที่แบบมีคนกระพริบไฟใส่แล้วตัดหน้าจอดแล้วก็ มาถามว่า เห็นคนนั่งอยู่บนหลังคารถครับเห็นแค่นั้นจริงๆครับพอมาถึงบ้านก็ไม่มีอะไร ครับ
พี่ที่ชื่อว่าพี่หล่อไหมน้องเขาบอกว่าเอามาเที่ยวสตูคืนเผาผีตอนไลฟ์น่าจะสนุก ไม่เอา นะยังยืนยันคำเดิมอยู่ว่าไม่เอานะตั้งแต่เรื่องกระเป๋าคราวที่แล้วแหละนะฮะแล้วนี่มาเรื่องเชือกอีกผมอะนึกภาพออกเลยนะที่คุณตาบอกว่ารถเนี่ยมันดิฟไฟให้ตลอดทางเนี่ย เคยเจอเหมือนกันนะเอาจริงๆนะ
ครับก็
แล้วไม่รู้คุณตาเคยผมเคยเล่าไปในรายการ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินนี่คือ
ครับพี่นัท
ผมเดินทางไปถ่ายทำรายการที่ทางภาคใต้ ที่พัทลุง
ครับ
ผมเนี่ยนั่งอยู่ตรงหลังเบาะคนขับ แล้วก็หน้ารถก็จะมีพี่คนขับถูกไหมครับนั่งขับรถอยู่แล้วซ้ายเนี่ยก็จะเป็นไอ้เจ้าน้องออกนี่แหละ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นทีมงานของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่
อืม
ตอนที่ออกมาตอนนั้นที่ขับมาถนนเส้นหนึ่งแล้วกันนะมันมืดแบบ
ครับ
มืดเลย เราก็นอนแต่นอนไม่หลับหรอกฮะก็ฟังเจ้าน้องออกเขาคุยกับพี่คนขับรถแล้วก็ในรถเขาก็พูดอะไรกันนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
สักพักหนึ่ง พี่คนขับรถเขาเหมือนเขาหันไปคุยกับเจ้าออกอะ
ครับพี่นัท
บอกว่า พี่ ผมเห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างทางเมื่อกี้ เราเนี่ยก็หลับตาเราก็ฟังอ๋อเขาคงจะแบบคุยกันว่าเฮ้ยมีผู้หญิงแถวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะ
อือหือ
ออกก็บอก
นะครับ
เหรอพี่ ในใจยังคิดว่าแล้วมันแปลกตรงไหนวะถูกไหม
อืม
แล้วพี่คนขับรถก็บอกว่าพี่ผมเห็นผู้หญิงแต่
อ่าฮะ
เขามีแค่ครึ่งท่อน โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เด้งเป็นผีจีนเลยครับผม ผมก็เด้งขึ้นมาบอกไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหนเขาเลยไปแล้วเราก็บอกพี่
<chuckles>
กลับไปดูหน่อยได้ไหม เขาบอกเอาจริงเหรอบอกเอาจริง
อืม
ลองกลับไปดูหน่อยได้ไหมพี่จำได้ไหมตรงไหนจำได้ครับ ทุกคนก็บอกเอาโอเคอยากดูว่ามีหรือเปล่า
อืม
กลับรถมาครับจงจุดบริเวณที่ พี่คนขับเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่มีแค่ครึ่งท่อนบนนะฮะ
อ่าฮะ
เขาก็จอดตรงนั้นเลย แล้วก็ดูกัน ก็ไม่มีนี่
อืม
ตรงนั้นเป็นเหมือนกับ นึกภาพตามต่างจังหวัดตามข้างทางเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับ
ครับ
ทำเป็นแท่นขึ้นมาเพื่อจะขายของอ่ะขายของในสวนตัวเองในบ้านตัวเองอ่ะ
อืม อ่าครับ
ก็มีแค่นั้นเราเข้าใจว่า พี่เขาคงตาฝาดมั้งหรือว่าชาวบ้านที่เนี่ยเขาอาจจะมาดูยืนเก็บของที่แผงนี่เปล่าเลยเห็นแค่ครึ่งท่อนบน
โอ้โห
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ขับรถออกมาจากตรงนั้น เชื่อแม้ตลอดทางคุณตะคุณผู้ฟัง รถดิฟไฟให้ทั้งทางเลยฮะ
ครับ โอ้โห
จริง
ก็กระโดดขึ้นรถพี่นัทแน่นอน
ในใจผมคืออะไรรู้ป่ะ โอ้นี่พูดแล้วขนลุกจริงนะ เราจินตนาการว่า มันเป็นรถตู้คอมพิวเตอร์อะ ไอ้รุ่นใหม่ที่หน้ายาวๆอะแล้วข้างบนมันจะเป็นแบบ slope ขึ้นไปใช่ไหม
อ่าครับพี่
ในใจผมคิดว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่าฮะ
เขานั่งอยู่บนนั้นน่ะ
โอ้โห
เพราะว่าทุกคันดอปไม่ดิฟไฟทุกคันเลย โอ้เอาสิ เนี่ย
<chuckles> นี่เรื่องจริงเลยพี่นัท
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรใช่ใช่
ผมเชื่อเลยเพราะว่าผมก็เจอกับตัวไงพี่ก็เลยแบบ
อืม
ไอ้เรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยนะ
ฮะ
<chuckles>
คุณตาผมสงสัยส่วนตัวนะ
ครับ
คุณตาอยู่บ้านกับใครอะครับ
<chuckles> ก็อยู่กับภรรยากับลูกครับพี่นัท
หรอแล้วภรรยากับลูกกลัวไหมกับสิ่งที่เราเก็บสะสมเนี่ย
อย่างที่เคยบอกครับผมทำห้อง ไว้เก็บโดยเฉพาะเลยครับพี่นัทเพราะฉะนั้นห้องเนี้ยก็จะไม่มีใครมายุ่งครับแล้วมันก็จะไม่มีอะไรที่แบบ ออกไป วุ่นวายกับข้างนอกด้วยครับเขาก็จะอยู่ของเขาในนี้หมด
อ๋อหมายความว่าก็ห้องนั้นก็เป็นห้องของเขาเลยแล้วก็ไม่รู้อาจจะมีของดีหรือว่าอะไรที่คอยควบคุมไว้ตรงนั้นหรือเปล่า
ครับ ใช่ ครับเพราะว่าก็คือเหมือนเป็นก็คือผมก็สวดมนต์ในห้องเนี้ยครับเพราะว่า
อืม
เราก็ครูบาอาจารย์เราก็อยู่ในห้องนี้หมดอะไรเงี้ยมัน ก็จะแบบ ไม่ค่อยมีอะไรแบบบางคนเขาก็ถามอะครับว่าแบบ
<chuckles>
เออมีอะไรออกมาแบบปึ้งปั้งๆอะไรบ้างก็บอกว่า บางทีมันก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่เคยหลุดออกไปจากบานประตูนะก็คือก็อยู่กันเห็นก็เห็นกันในเนี้ยอะไรเงี้ยครับ
โอ้ อ๋อ โอ้โหโคตรใจกล้าเลยอ้าว
ครับ
นะฮะ เดี๋ยววันไหนไม่รู้สักวันหนึ่งผม ขอไปถ่ายรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่กับของอาถรรพ์ของคุณตะหน่อยได้ไหม
<chuckles> ของได้เลยพี่แต่ว่าคือแต่แบบผมแบบขออนุญาตแบบ
<chuckles>
move อาจจะ move ลงไปข้างล่างให้ถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าในห้องนี้ผมอาจจะแบบ save ไว้นิดนึงเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าใจเข้าใจคือ move ที่ไหนก็ได้แต่
ครับ ได้ได้
ไม่ move มาที่นี่เท่านั้นเป็นพอก็จะขอบคุณมากเลย นะฮะ
<chuckles> ได้เลยครับพี่
โอเคคุณตะฝากช่องทางในการติดตามติดต่อคุณตะหน่อยฮะเผื่อใครอยากจะทราบ
ยินดีครับ ก็ ตอนนี้ก็ คืนเผาผีนะครับ ก็ติดตามได้ครับทุกวันศุกร์
ครับ
เอ้ยอาจจะทุกวันศุกร์แล้วแต่ว่าพี่นัทจะเมตตาอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แล้วก็
โอ้ยยินดีที่สุดยินดีที่สุดเลยครับยินดีเลย
แล้วก็ The Ghost Radio ครับ
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่พี่แจ็คจะเมตตา <chuckles> แล้วก็
<chuckles>
ตอนนี้ก็คือ พอดีพี่น้องๆบ่อยทำเพจผมก็ทำเพจมาครับชื่อตะของอาถรรพ์ครับ
อ๋อ
เข้าไปติดตามได้
ฮะนะฮะนี่โอ้โหนักเล่าตัวยงของ The Ghost เลยนะคุณตะเนี่ย ผมไปแอบฟัง
<chuckles> เดี๋ยวนะ
<chuckles>
<chuckles> เล่าหมดแล้วครับพี่ของที่แบบมัน
อ๋อเหรอ
แบบผมเจอมากับตัวก็คือหมดแล้วฮะก็ไม่ก็
เออ
มีแค่ไม่กี่ชิ้นที่แบบคือของอาถรรพ์บางอย่างมันไม่มีอะไร
อืม
มันก็คือแบบเป็นของธรรมดา แต่ของที่มีผีที่แบบ เคยเห็นกับตาเห็นกับตัวอย่างเงี้ยก็เกือบหมดแล้วไม่ค่อยไม่นอกนั้นก็จะเป็นของสะสมนะครับ
อืม อืมโอเค ได้เลยวันนี้ขอบคุณมากนะคุณตานะ
ครับ ได้ครับพี่นัทขอบคุณพี่นัทเช่นกันครับผม
นะครับ วันไหนว่างๆแวะมาทานกาแฟที่ร้านได้นะมาเจอกันนะครับแล้วก็แต่ว่าไม่ต้องติดไม้ติดมืออะไรมาไม่ต้องมาแต่ตัวเอา
ครับ ได้ครับ <chuckles>
ต้อง เราต้องชัดเจนกันนะ
ครับ
มาแต่ตัว นะไม่ต้องถืออะไรติดไม้ติดมือมา
อ่า <chuckles> ครับโอเคครับ
นะครับขอบคุณมากครับคุณตาครับ
ได้ครับพี่นัทขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับ